สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน EMS แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วงนะครับพี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ข้อมือ ทับทิมไพลินโมรา น้ำหนักรวม 13.76 กรัมความยาว 18.5 เซนติเมตรราคา 29,500 บาทครับ ข้อมือชิ้นนี้นะครับมาแบบน่ารักเลยนะครับสีสันเขาสวยงามนะครับ น่ารักน่ารักมากครับสีหวานทุกเม็ดเลยนะครับ ไพลินสีสวยนะครับโมราสวยครับ ทับทิมสีหวานครับ ตัวเรือนอยู่ในสภาพสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ ตัวล็อกอยู่ในสภาพดีนะครับเส้นนี้เป็นงานเก่าแต่ก็อยู่ในสภาพดีเช่นเคยครับ ที่ร้านจะคัดแต่ของเก่าแต่ว่าอยู่ในสภาพดีทุกชิ้นนะครับ สภาพต้องดีพร้อมใช้งานทุกชิ้นแน่นอนครับพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับให้ดูนะครับความหนาของเนื้อทองค่อนข้างหนานะครับชิ้นนี้ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ตัวล็อกนะครับ กดออกมาเบาๆนะครับ จะมีปุ่มกดนูนเป็นทับทิมนูนขึ้นมานะครับกดเบาๆก็ออกแล้วนะครับชิ้นนี้ นี่นะครับตัวล็อกภายในอยู่ในสภาพดีนะครับสวยงามนะครับ แน่นหนาครับ ห่วงทุกห่วงแน่นหนาแน่นอนครับ แค่ใส่ก็เข้ากันนะครับ สภาพด้านหลังอยู่ในสภาพสวยงามนะครับไม่มีบุบไม่มีบิ่นแน่นอนครับ ก่อนส่งถึงมือจะตรวจสอบอีกรอบเพื่อความแน่ใจนะครับว่าสินค้าทุกชิ้น สวยงามทุกชิ้น ไม่มีตำหนิไม่เสียหายนะครับ พลอยสีสวยนะครับเป็นข้อมือพลอยหลากสีนะครับชิ้นนี้ใส่แล้ว เล่นไฟมุงมิงแน่นอนครับชิ้นนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายเปลี่ยนคืนนะครับ หากพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับสินค้าได้นะครับอาจจะต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยเฉพาะบางชิ้นนะครับ หากพี่ๆดูคลิปย้อนหลังไม่ว่าสินค้าชิ้นไหนก็ตามคลิปเก่าแค่ไหนก็ตามพี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อสินค้าชิ้นนั้นยังอยู่ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมขอบพระคุณครับ